พี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะขอยไปถ่าทางพุ่นดอกขอยจังสิบ่ได้บูน้ำ โอ้ยขอยสู้ชีวิตค่ะ ไปยังว่า ลูกข่อยคืออยู่ในอันนี้แท้ซั่นเด้
อย่ารอเลยอย่ารอเลยก็ระบบ
กิน
อย่ารอเลยก็ระบบนะ
ก็เลยสิได้เต้นตาบ่ออกมาจาก
<laughs>
น้องเขามาออกมาแม่
มันนี่แมวกระต้าแล้วเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวนี้ละ
ก็เปิดมาแล้ว
<laughs> เลี้ยงนาเฮ็ด ซองลองอยู่นี่
เบื้องหน้าเบื้องหลัง
ว่าเดี๋ยวออกมาก็ทายพรไปก่อน สวัสดีค่ะ
รถให้มายังจะออกยัง
จะออกแล้ว
กำลังจะออก
เพิ่งจะออกแล้วพุ่นเบิ่งไฟถาก็ได้ตัวพุ่นเห็นบ่งามจน
นั่นนั่น
พุ่นผู้ใดบ่เชื่อว่าอากาศแจ่มใสเห็นบ่อีเกิ้งนั่น
ว่าแม่นอัน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตอน
หนวดปลาหมึก
โอ้ยมาเป็นหนวดปลาหมึกอะ
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะพระพิรุณรักเรา
<laughs> วันนี้พระพิรุณรักเรา
แม่แก้ม
มีดาว
<laughs> สวัสดีค่ะ
อันนี้จะช่องรัก
อันนี้ก็ช่องรักนี่
ตาหวีใหญ่
โอ้ <laughs>
แม่ได้เสีย
ใหญ่หลายจะว่าเสียงกันใหญ่นำ
ได้เสียอันยังกระทินน่ะบ่
แม่นจ้ะ อันผู้ใหญ่บ้านเราให้ผู้ใหญ่บ้านเราแจกเด้นี่
อยาก
เป็นลูกบ้านเราโอ้ย เออนั่นแม่มนี่ไปถ่ายลูกพี่ข่อยก่อนก็ได้เบิดโต
ครับอุ้ย
<laughs>
มันจีบโบด ว่ามันกูเป็นหัวแหลกกันเลยมาจีบกู
เอ้า จะบ่ได้เป็นแฮง
เนี่ย หากินง่ายเนี่ย
<laughs>
ไม่เป็นไรเนี่ยไปเต้นแล้ว ไม่เป็นไรละกู
เออนั่นล่ะ
คิดว่ามันจะมาขึ้นกันเบิดผม
เออ <laughs> จ้าแม่อุ้ยขอบคุณบ้านฮักแม่ มานะด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะแม่มื้อนี้สิมาซิมอีหลีสิมาซิมอยู่
ไม่มันขอบคุณนี่แม่มานี่ถ้วยก็มี
พุ่นน่ะ พุ่นถ้วยก็มี
ท่านกินเมื่อเราท่านกินเมื่อเราผมขอหมอเด้อ
เดี๋ยว ลาถ่ายคลิปก่อนเด้อแม่ เย้ลาออกมาแล้ว
ว่าแม่เดี๋ยว มาแล้ว
เอาข้อยก็มายืนอันนี้ มาทางพี่
เอาเรือมาละเอาเรือมา
ระวังเด้อลูก
เอาเรือมา
บ่ <laughs> เออ <laughs>
โอ้ยโอ้ยใส่ปูนมากปะเนี่ย
เอาดีๆเด้อเอาดีๆ
งามเนาะ
สีทอง
เออเราใส่ไปเปิดวงลำเพลินโชว์แล้ว
ชุดนี้ใช่ไหม เออเลอ
ไม่ใช่ทองแดงนะ
เอา <laughs>
ทองจิวเวลรี่ จิวเวลรี่
คนหลายค่ะ
ตอนนี้ล้นวิกแล้วตอนนี้
มื้อครับพ้อกันอยู่ วัดศรีบุญเรือง ลาดไอ้ยังก่อนรามคำแหง107นะครับพี่น้องครับ
เอาจำเนี่ย
เนี่ย
บ่ขายบัตรเด้
มีกลุ่มปิดเลยอีกมือนึงเนาะ
เออ
มืออื่น
จ้ะ
นะครับวันที่14 119 บาท
จ้ะ จ้ะ
ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
จ้ะ
นะครับ
<laughs>
เพราะนั่นเราไปน้ำลายเดียว
ไปเล่นอยู่ข้างห้องพ่อเลย มืออื่น ไปนอนตารางก็ได้ปะ
ก็พี่น้อง
เออ นั่น <laughs>
นี่นะครับ จะมุกมูครับตรงขามเกียรตินุ่นนะครับพี่น้องเด้อครับผู้ใดอยากเบิ่งเบื้องหลังนะครับ เกียรตินุ่นใต้เบื้องหน้านะครับ
DNA สนามแตกสองมือแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย ดีใจหลาย โอ้แอดมินนิกกี้กัน คิดโคเวอร์ไว้นี่เถอะนะ
<laughs>
มาตรงนี้แมวว่าเบิ่งจักกล่องแล้ววะนี่จะได้ยินเสียงผมมานะ
เอาแสงไว้ด้านนี้พี่หมอน เดี๋ยวจะเปิดแฟลชให้
เอ้ยมันเดี๋ยวมันจะหน้าป้านค่ะ
เหรอ
ให้มันเงาข้างหนึ่งนี่
อ๋อ
อืม
ได้ปะ น่าจะได้เรียวเล็กเหรอ
สองมือ
โอ้เทคนิคพี่หมอนเฉพาะรูปสวยๆอยู่ช่องอันหมอนอิงคนติดตามอิงเดี๋ยวโอ้ย
ลงมือละรูปเด้แต่ว่าเสียงไว้มือละเศร้า
<laughs> เอาไปเบิ่งอีก
ไปเบิ่งเอง
กะซามไปลักเอาคือเก่า
บอเบิ่งเองแล้วกัน อยู่ผู้เดียว
<laughs>
<laughs>
เอาชุดนี้คือว่าได้เห็น
ลำเพลินโชว์
อ๋อไปลำเพลินโชว์
โอ้ยเป็นหยังน้อ
เอาเป็นอย่างนอบัตร โอ้
<laughs> ถึกเส้นนั้นใดอีก
ย
<chuckles>
ตกขากไม่รอดตัด
อะไรลูก
กินน้ำไหม
เพิ่มพลัง
หลอดมันหัก
เอากันนั่นเจ้าของกะสีทองเด้หนู
มานะใส่ได้เลยนะตัวเล็กเท่ากันแล้ว
โอ้ <laughs>
เพิ่นเอาลูกเพิ่นไปดำไม่เย่ลงไหม
นายเด้
เห็นบ่
มึงเห็นบ่
หัวเด้อ
ย้อนผมสีแม่นั่งหัวอยู่สั่น
เออ
<laughs>
เป็นแต่ไม่เย่น้อยแต่แรกเบิ่งว่าเป็นผู้ใดมาหน้าบ่น่ะ
<laughs>
ถ้าบ่บอกก็บ่รู้เลยได้บอก
เพิ่นตาหักแต่น้อยดิ
เฮ็ดพี่ๆอยู่เนาะ
ไหนว่าหัวคุณเป็นวันนี้ไหม
เอาคือพร้อมกันดีแท้ <chuckles> <coughs> โอ๊ยพ่อเอ้ย มโนเสน่ห์ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>
เขาเลิกตีใดแต่
เที่ยงครึ่ง